ผลจับฉลาก ชาเลนจ์ คัพ 2024 ชาย-หญิง วอลเลย์บอลชายไทย อยู่สายไม่หนักกันมาก สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลมาฝากกันนะคะ วันที่ 4 พฤษภาคม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายรายการ 2024 AVC Challenge Cup ประเภททีมชายจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-9 มิถุนายนนี้ ณ ประเทศบาห์เรน โดยกำหนดให้มีเพียง 12 ทีมเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันตามเกณฑ์ดังนี้ 1 ทีมเจ้าภาพ 1 ทีมแชมป์เก่า 5 ทีม ทีมที่มีอันดับดีที่สุดในรายการนี้ในการแข่งขันครั้งล่าสุด 5 ทีม ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์แข่งขัน ส่วนญี่ปุ่นและอิหร่านได้สิทธิ์ไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 ทำให้ไม่สามารถสมัครลงแข่งขันรายการนี้ได้ ผลการจับฉลากแบ่งสายประเภททีมชายมีดังนี้ สาย A บาห์เรน ฟิลิปปินส์ จีน สาย B ไทย คาซัคสถาน ปากีสถาน สาย C เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย กาตาร์ สาย D เวียดนาม ออสเตรเลีย ไต้หวัน ขณะที่ AVC Challenge Cup ประเภททีมหญิงกำหนดจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ 22-29 พฤษภาคมนี้ ณ กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ มีเพียง 10 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ส่วนจีน ญี่ปุ่น ไทย และเกาหลีใต้ได้สิทธิ์ไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 อยู่แล้วนั้น จึงไม่สามารถลงแข่งสมัครรายการนี้ได้ ผลการจับฉลากแบ่งสายประเภททีมหญิงมีดังนี้ค่ะ สาย A ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน อินเดีย อิหร่าน ออสเตรเลีย สาย B เวียดนาม อินโดนีเซีย คาซัคสถาน สิงคโปร์ และฮ่องกง สำหรับแชมป์ AVC Challenge Cup 2024 ทั้งชายและหญิงจะเป็นตัวแทนเอเชียไปแข่งขันวอลเลย์บอล FIVB Challenger Cup ฤดูกาล 2024 นี้ และถ้าหากคว้าแชมป์ FIVB Challenger Cup ก็จะเลื่อนขั้นเข้าไปแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกฤดูกาล 2025 ค่ะ ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันสำหรับประเภททีมหญิงระหว่าง 2 มิถุนายน ถึง 27 กรกฎาคม 2025 และ 9 มิถุนายน ถึง 3 สิงหาคม 2025 ในประเภททีมชาย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ